ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับตอนนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับเหรียญทองคำเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบพระเครื่องพระทองคำนะตลับเลี่ยมทอง หรือว่าจะเป็นเนี่ยพกพระ ครบชุดที่มีเนื้อทองคำด้วยอย่างนี้ ทางร้านบุรินทร์แอนทิครับซื้อรับเช่านะครับรับซื้อรับเช่าทั้งหมดจะมาแบบจำนวนกลางๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะมาเยอะๆเลยเต็มถาดล้นๆเลย มา 1 ถาด 2 ถาด 3 ถาด 4 ถาดหรือจะมาแค่องค์เดียวเหรียญเดียว 2 เหรียญ3เหรียญทางร้านบุรินทร์แอนทิครับซื้อรับเช่าทั้งหมด เรื่องเงินสดไม่ต้องห่วงทางร้านพร้อมแน่นอน ไม่ต้องเอาเงินสดมาโชว์ก็การันตีว่าทางร้านมีเงินสดซื้อจำนวนยอดเงินเท่าไหร่ก็มีซื้อนะครับ แล้วซื้อในราคาที่ดีให้ลูกค้า happy ว่าไม่ใช่มีแค่เงินสดแน่นอน มีราคาที่เป็นธรรมและก็มิตรภาพนะครับผมนะ แจกแจงแยกแยะชัดเจนไม่มีมั่วนิ่มเนียนมาโอ้ยอันนี้ไม่มีราคาหรอกเหมาไม่มีครับ แยกให้หมดอันไหนไม่มีราคาก็จะบอกไม่มีราคาอันไหนมีราคาก็คือจะมีราคานะแยกแยะอย่างชุดกาญจนาเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้ราคาซื้อมันจะราคาซื้อเป็นประมาณทอง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะตอนนี้ขายเป็นราคามูลค่าที่ระลึกของวาระเหรียญไม่ได้เลย ใครมาบอกโอ้ยไม่ไงก็ไม่ขายหรอกไม่ขายไม่เป็นไรคุณก็เก็บไว้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้ของผมมาซื้อผมก็ขาย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ผมก็ไม่ได้บวกเยอะมีก็มาซื้อผมได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าจะขายซื้ออย่างรับซื้ออย่างเดียวขายด้วยนะครับซื้อมาเพื่อขายนะครับผมชี้แจงแจกแจงแยกแยะชัดเจนไม่มีมั่วนิ่มไม่มีเนียนแน่นอนมืออาชีพ คือร้านผมนะครับใครอยากจะขายของสะสมไม่อยากตกราคาไม่อยากโดนมั่วนิ่มไม่อยากโดนเนียนๆเหมาๆที่ลูกค้าชอบมาเล่าให้ฟังร้านนู้นร้านนี้อย่างนี้อย่างนั้นโอเคนะไอ้ร้านอื่นผมไม่รู้นะครับถ้าใครอยากจะขายของสะสมไม่อยากผิดราคาไม่อยากโดนมั่วนิ่ม อยากขายแบบมืออาชีพนะก็ร้านผมเก่งบุรินทร์แอนทิคเท่านั้นนะครับให้นึกถึงเก่งบุรินทร์แอนทิคนะมีจะอะไรจะขายก็เข้ามาได้เลยนะครับเรื่องเงินสดไม่ต้องห่วงนะครับยินดีและพร้อมให้บริการเสมอนะครับ